สวัสดีค่ะ พี่เมย์จากช่อง Mathineehandmade นะคะสำหรับคลิปนี้พี่เมย์สาธิตวิธีการทำที่รัดผมแต่งดอกไม้8กลีบนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมคือถักดอกไม้8กลีบตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ คลิปวิธีการถักดอกไม้8กลีบเดี๋ยวพี่ลงคลิปลิงก์ไว้ที่ใต้คำอธิบายของคลิปวิดีโอนี้นะคะ สีแล้วแต่เราชอบนะคะ ของพี่แต่งตัวเกสรตัวเนี้ยเป็นสีเดียวกันกับ ที่รัดผม เพราะว่าเวลาเย็บเราจะได้เย็บสะดวกแล้วก็ซ่อนไหมได้นะคะแล้วเราก็ถักที่รัดผม นะคะ ที่รัดผมข้างใน พี่ใช้เป็นหนังยางนะคะ จะ ทนนานกว่านะคะ เป็นวิธีการถักที่รัดผมอีกแบบหนึ่งนะคะ โดยการใช้ double crochet แล้วก็ทำปุ่มด้านบนออกมาเป็นลายเก๋ๆน่ารักแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่แต่งดอกไม้เราก็จะได้ที่รัดผมลายพลิ้วๆอย่างนี้อีกอันหนึ่งใช้นะคะ ถ้าแต่งดอกไม้มันก็จะเก๋ออกมาแบบนี้ นะคะ กดติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ มีไอเดียเก๋ๆออกมาให้ชมทุกวันนะคะ ดูอุปกรณ์แล้วลงมือถักได้เลยค่ะ ชิ้นงานชิ้นนี้น่ารักค่ะ แนะนำอุปกรณ์สำหรับถักที่รัดผมชิ้นนี้นะคะ ใช้ไหมพรมนะคะ ไหมพรมขนาด4พาย เวลาถักเส้นเดียวนะคะ จากเศษไหมที่เรามีอยู่สีอะไรก็ได้นะคะ อันที่สองเข็มโครเชต์ค่ะ เข็มโครเชต์พี่ใช้เข็มขนาด 4.0 mm นะคะ ถ้าเทียบกับเข็มทอง2หัวจะเท่ากับเข็มทอง2หัวเบอร์ 7/0 นะคะ ต่อไปกรรไกรค่ะ เข็มสอดนะคะ หนังยาง นะคะ หนังยางที่เป็นหนังยางเส้นใหญ่นะคะ ใช้3เส้นนะคะ ถ้าต้องการกระชับ ถ้าสบายๆ ถ้าผมเยอะก็ใช้2เส้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมอีกอันหนึ่งคือดอกไม้นะคะ ดอกไม้เป็นดอกไม้8กลีบนะคะ วิธีทำพี่จะลงคลิปลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายของคลิปวิดีโอนี้นะคะ ตามไปดูได้นะคะ ถักดอกไม้เตรียมไว้ก่อนหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีถักกันเลยนะคะ เราจะเริ่มถักที่รัดผมก่อนนะคะ ถักที่รัดผมให้เสร็จแล้วก็เอาดอกไม้มาเย็บติดขั้นตอนเราก็จะเสร็จนะคะ เวลาเราจะเอาไหมเข้านะคะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วเอาตัวห่วงเนี่ยวางทาบ อย่างนี้นะคะ ถ้าทำวิธีนี้ เราไม่ต้องไปใช้วิธีมัด เราดึงผ่าน ดึงโซ่ผ่านออกมา เนี่ยค่ะ ทำให้ดูอีกรอบนะคะ มันจะเป็นห่วงที่เข็มโครเชต์ แล้วเราก็เอามาทาบกับ หนังยางนะคะ แล้วดึงผ่าน หนังยาง มันก็จะเข้าไปอยู่ในนี้นะคะ เราจะถักด้วยลาย double crochet นะคะ เราก็ทำปุ่มด้านบน เริ่มนะคะ ถักไม่ต้องแน่นมากนะคะ ถักหลวมๆสบายๆ เริ่มโซ่3แล้วทำปุ่มนะคะ เราเอามือกดตรงโซ่3ไว้ ถักโซ่3ขึ้นไปอีกนะคะ แล้วแทงตรงโซ่3ดึงผ่านเพื่อทำปุ่ม นี่นะคะ อันที่สองถัก double crochet double crochet คือลาย F คือลายพอหนึ่งคอ นี่นะคะ ขึ้นมา ถักหลวมๆนะคะ ไม่ต้องแน่น ตรงเนี้ยเอาใหญ่ๆหน่อย มันจะได้รูดได้ แล้วก็ถักปุ่ม ถักปุ่มอันที่สองจะไม่เหมือนอันที่หนึ่ง โซ่3เสร็จแล้วเราแทงลงตรงนี้ แล้วดึงผ่าน นะคะ พันหัวเข็ม ลงไป ขึ้นมามี3รวบ2รวบ2นะคะ แล้วก็โซ่3แทงลงตรงนี้ ดึงผ่าน ถักหลวมๆนะคะ วนรอบค่ะ ถักให้รูดได้นะคะ ถ้าถักแน่นมันจะรูดไม่ได้ ดึงผ่าน ลายมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ถักวนรอบค่ะ double crochet นะคะ โซ่3แทง แล้วดึงผ่าน ถักวนมานะคะ หลังจากที่เราถักวนมานะคะ จนมาถึงตรงจุดเริ่มต้น ถ้าใครต้องการให้มันฟูหรือหยักกว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้นะคะ เพิ่มก็เบี่ยงเบี่ยงมันไปแล้วก็ถักเพิ่มตรงนี้นะ พี่จะปิดงานแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็เอามาเชื่อมกับ โซ่3ที่เราเริ่มต้นตรงนี้ค่ะ แทงแล้วเราก็ดึงผ่าน พอดึงผ่านเสร็จแล้ว เราจะเอาไหมเส้นนี้แหละค่ะไว้เย็บ นี่นะคะ เราก็ดึงออกมา ถ้าเราไม่แต่งดอกไม้ นะคะ ถ้าไม่แต่งดอกไม้ ถักแค่นี้ก็เป็นที่มัดผม เก๋ๆได้อีกอันหนึ่งนะคะ แต่ของพี่จะเอาดอกไม้มาแต่ง นะคะ เวลาเราจะเย็บ ดอกไม้ที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็วางด้านบนนี้ เย็บตึงนะคะ แล้วเวลาเราเอาไปใส่ตรงนี้มันจะอยู่กับผมนะคะ วางแบบนี้ นะคะ เย็บที่รัดผมตึงไปเลย เราจะถักเป็นที่รัดผมแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาดอกไม้อย่างอื่นมาแต่งก็ได้นะคะ แต่งเป็นโบก็ได้ หรือถ้าไม่แต่งเราก็จะได้เป็นที่รัดผมเก๋ๆเราอะค่ะ พี่เย็บข้างบน2นะคะ เราจะเย็บข้างล่างตึง ตรงนี้ เย็บโผล่ไปถึง เกสรเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องตึงดีๆนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราใช้ไป เดี๋ยวมือเราไปสะกิดใส่เดี๋ยวมันหลุด ไหมที่เย็บควรจะไหมเป็นไหมสีเดียวกับเกสรค่ะ นี่ค่ะ ตึงทะลุมาเลย ดึงให้ทะลุผ่านมาเลยนะคะ เย็บดึงมาถึงข้างล่างเลย นะคะเย็บยึดกับยางมาเลยค่ะ แล้วเราก็ลองดูนะคะ ว่าแน่นหนาไหม ถ้าอย่างนี้ก็โอเคละ ไม่หลุดละ ถ้าเราพอแล้ว เราก็ เก็บซ่อนไหมค่ะ อันนี้มันจะอยู่ด้านในผมนะคะ ไหมที่เราเริ่มต้น เราก็เก็บซ่อน เราก็จะเสร็จขั้นตอนได้ที่รัดผม แต่งดอกไม้8กลีบนะคะ ตัดเสร็จไหม เวลาเรารัดนะคะ ตรงนี้มันก็จะขึ้นไปอยู่บนผมเรา รัดแบบนี้ นะคะ ตรงนี้ก็จะอยู่บนผม อันนี้ก็จะรวบผมไว้นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะที่รัดผมนะคะ สีตามชอบนะคะ กำจัดเศษไหมได้ชิ้นงานสวยค่ะ ติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ